สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าเป็นประจำนะคะ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ ดัชนีแกว่งตัวในแดนบวกค่ะ มาปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด จุด เพิ่มขึ้น สามจุดสามแปด จุด หรือคิดเป็น ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์ในวันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นที่ได้รับอานิสงส์นะคะ จากประเด็นที่ บี โอ ไอ ค่ะ ได้มีการอนุมัติโครงการลงทุน Data Center เจ็ด โครงการ มูลค่า เก้าจุดหก หมื่นล้านบาท พร้อมกับเปิดสถิติปี หกแปด มีโครงการยื่นขอการส่งเสริม สามสิบหก โครงการ มูลค่าเงินลงทุนรวม เจ็ดจุดสองแปด ล้านบาท ย้ำนักลงทุนเชื่อมั่นต่อโครงสร้างพื้นฐานของไทยค่ะ โดยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทหลักทรัพย์ในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ ค่ะ ได้ออกบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะคะ โดยระบุว่า บอร์ด บี โอ ไอ อนุมัติโครงการลงทุน Data Center เจ็ด โครงการ มูลค่าเงินลงทุนรวมกว่า เก้าจุดหก หมื่นล้านบาท ให้แก่บริษัท True โหลด สองร้อยยี่สิบสาม เมกะวัตต์ การร่วมทุน กัฟ สิงห์เทล และ เอ ไอ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์ โครงการร่วมทุนของกลุ่ม Stecon ยี่สิบห้า เมกะวัตต์ ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนแล้ว สามสิบหก โครงการ มูลค่า เจ็ดจุดสองแปด แสนล้านบาท และตั้งอยู่ในระยอง ชลบุรี สมุทรปราการ ปทุมธานี ฉะเชิงเทรา และกรุงเทพมหานคร มองว่าเป็นเซนติเมนต์เชิงบวกต่อกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม อาทิเช่น อมตะ ดับเบิลยู เอช เอ กลุ่มโรงไฟฟ้า กัฟ บีกิม จี พี เอส ซี ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี และกลุ่มสื่อสาร Advanced True ค่ะ ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยนะคะ มองว่าคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ เปิดเผยว่าได้อนุมัติโครงการลงทุน Data Center เจ็ด โครงการ มูลค่าเงินลงทุนรวมกว่า เก้าจุดหก หมื่นล้านบาท มองว่าเป็นบวกต่อหุ้นกลุ่มนิคม และหุ้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องค่ะ และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะคะ และติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะคะ รวมไปถึงกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวหุ้นอินไซด์ทุกคนด้วยค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์หมดเวลาแล้วพบกันใหม่นะคะ ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ